ตัวเนาะ
เจ็ด
ไม่
ครับครับสวัสดีครับ
อ้าวสตาร์ทได้ไหมเนี่ย
วันนี้เรามาส่งเรือกันที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอลำตะแมนชัยนะครับ
เนี่ย ยังนั่นอีกละ โอ้ยมันที่หัวปักดอกคนแน่ๆถืออันนั้นเนี่ยน่ะเอาไปก่อน
เป็นเรือขนาด
ไป
<laughs>
ต่ำต่ำ ต่ำข้างหลังกูต่ำต่ำ
ครับมือใหม่ครับมือใหม่
หนี
ดูหน้าด้วยนะคนขับอ่ะ
ข้างหลังเนี่ย
จะเข้าป่าเด้อ
ไปแล้ว
เนี่ยโอ้โหอยากรวย โอ้ยแต่มัน
เฮ็ดบ่เลี้ยวเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ทันเป็น
ตีแห้งหลาย
เบิ่งมันก็
เอออย่าไปที่ลึกมาตื้นๆนี่
คนบ่ทันได้เปลี่ยนเนาะบ่ทันเคยเฮ็ดเที่ย จะไปไกลเด้อ
ไปไกลแล้วไปพูดไหม
นี่ไปนี่แล้วอ้อมแถวนี้พอ
ระวังมองเขาเด้อทางคุณน่ะจะไปพุ่นเด้อพุ่นน่ะ
อ๋อมีข่ายด้วยนะ ระวังข่ายจะพันห่างแค่นั้นแหละ
ปลาเด้อยู่ไหนอยู่ในหันระวังเด้อน่ะปลา งามปลาอะไร
บ้าจะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยทำไมขับเหมือนคนเมาแท้
เขา
โอ
ก็ว่า
ป้าไป้แล้ว
ย
มันดึงมันบ่ไปตรง
มันคือว่ากลับมาล่ะมันจะไปใส่ไก่แท้
ว่าขันน้ำมันตรงมันจะต้องเอาเนี้ยตรงไปดิมัน
ฮะ
เดี๋ยวเอา
ฟันขาตายละ
หางจมไปเลย
มันบ่ควันตัวแทนจังหน่อยเดียวเนี่ย
เออไม่เป็นไรกำลังหัดใหม่
ไปหามองเขาแล้วบอกว่าจะไปพุ่นน่ะรักมองเขาเห็นบ่พุ่นน่ะ มันที่ไปหยังล่ะมันคือบ่คืนมา
<laughs>
โอ้ย
เสียงเสียง
เนาะ
ไปรถเสียง
ไปถึงเสียกเบ็ดเขาขาดแล้วมั้ย
เบิ่งแฮงตะไปมันคือไปจังซั่น
บ่มีมองดอกมองออกขึ้นแล้ว
มองถึงเนี้ยไปมันเด่นเนี่ย ที่
มิดป่า เดี๋ยวหยุดไว้ก่อน
โอ้เราเมาแล้วบัดนี้
เออจมไปเลยหางมันนะ
ว่าแต่มันบังเนาะ
อันดีเร็วแล้วนั่นเร่งแล้วนั่น ตัดเร่งแล้ว มันต้องนั่งข้างล่างสั่นดิเนาะมันค่อยสิดีกันนะ เพื่อ
<laughs> เริ่มมันเริ่มมันนะครับ
นี่อันโยกโคก
ไปเลยไปสุดน้าเลยปะเนี่ย
เฮ้ยเข้าป่าปะล่ะ <laughs> มันมีทางออกไหมนะทางโน้นน่ะ
แถวนั้นน้ำตื้นเด้อน่ะแถวนั้นน้ำตื้นเด้อน่ะ
บ่ล่อเอา
<laughs> เอาตามใจชอบ
ของเด่นไหมของเด่นไหม
<laughs>
ฟาดน้ำหยวกแหงละเบิ่ง
โอ้น้ำโยกแห้งแท้
เออ
เวลามันสิเลย
ฮะ
เนี่ยย้อนไปกันนี่เรามองไปมันกันนี่
เออเออเออ
ไปใส่ละ
คือสิพานเดี๋ยวแล้วเนาะสร้างเนาะ
เข้าป่าครับ
โอเค วิ่งได้แล้ว
เดี๋ยวให้มันกลับมาก่อน เฝ้าได้จ้า
แม่น
โอเคของเมียไป
ตี 4ครับ
ตี 4
เอ๊ะ
ออกตี 4 <laughs> มาแล้วครับ5 เมตรสแตนเลสนี่เริ่มชำนาญครับเริ่มเร่ง <laughs> ปาดดับเครื่องก่อนเด้อก่อนถึงอ่ะ
มา
ดับเคียงก่อนเด้อ
เอ้ยเป็นเนี่ย
เบรกได้ไหมมีเบรก
นี
เบรกไม่เบรก่กันเบรกได้เบรกอะ
ยกอันนั้นด้วย
คันเร่งมันไม่ค่อยดีด้วยสายเหมือนมันยาวเกิน
ไปตัดออกก็
ต้องตัด
เอาไปถอดอันนั้นไปตัด
ครับงั้นผมก็ม้วนไว้เยอะเลยนะ โอเคครับนานาท่านใด สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 นะครับ
ผมหาเพียงขึ้นมา
ลำนี้ 5 เมตรนะครับ หรือ ยาว 10 ศอกนั่นเองนะครับ สแตนเลสแท้ทั้งลำนะครับ ใช้ไปครับ
เป็นมันคือบ่อัดไว้มันอัน
20 ไม่ต่ำ 20 ปีครับ
ลง
โอเคครับขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับผม เจ้าของเรือนอนสบายเลยนะ
ของเรือนอนดูอยู่นี่
นอนดูนอนดู ครับ สวัสดีครับ